สวัสดีครับวันนี้มาดูเจ้าหลงครับ ดูครับ กระโดดครับ อันนี้คือวิ่งตามแมลงวันนะครับ จ้องนะครับ โอ้โห กระโดดครับ ตัวเองตก จะได้หรือเปล่าครับ จ้องแล้วจ้องอีกครับ ดูแมลงวันครับ ตกครับ อือหือกระโดด วิ่งตามครับ ดูครับ เราจะจับได้หรือเปล่าวันนี้ กระโดด โอ้โห ตัวเองตกครับ ไปแล้วครับ จ้องครับ จ้องครับ อยู่สูงพอสมควรนะครับ มองแล้วครับ จะได้หรือเปล่าครับ ต้องลุ้นครับ กับเจ้าหลงครับ เริ่มเหนื่อยครับ ขอเช็ควงก่อน สงสัยหอบครับ แมงวันก็อยู่ข้างบนนะครับผม